นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้รักซาตานตอนที่ยี่สิบสี่ อานนท์จอดรถที่หน้าบ้านของมุกดาราซึ่งเป็นร้านขายของชั้นล่าง ในที่สุดมุกดาราก็ยอมเปิดประตูบานเลื่อนออกมาเพื่อพบกับเขาที่หน้าร้าน หลังจากที่เขากดกริ่งที่หน้าร้านชนิดไม่เกรงใจ แถมด้วยการกระหน่ำโทรศัพท์ไปหาเธอ แม้ว่าเธอจะปิดเครื่อง แต่โชคดีที่เขามีเบอร์ร้าน มุกดาราจึงไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ และเมื่อเขาข่มขู่ จึงทำให้มุกดารายอมลงมาพบกับเขา เธอเปิดไฟหน้าร้านจนแสงจ้าทำให้อานนท์เห็นใบหน้า ใบหน้าที่ขาวแต่บวมแดงเพราะผ่านการร้องไห้มาอย่างหนักหน่วง หยุดร้องไห้หรือยังครับ คนตัวโตพยายามง้อ ค่ะ เธอตอบห้วนสั้นพิจารณา กลิ่นน้ำหอม ยามที่เขาพยายามขยับเข้ามาใกล้ชิดเธอ เธอจึงได้กลิ่นอาหารและแอลกอฮอล์จางๆจากลมหายใจของเขาด้วย อานนท์ได้ยินเสียงตอบรับห้วนๆก็ชักใจไม่ดี เขาไม่เคยเห็นเธอสวมชุดอยู่กับบ้าน เสื้อยืดพอดีตัวกับกางเกงขาสั้นทำให้เธอยิ่งดูเด็กมากขึ้น เขาถอนหายใจออกมาทำให้มุกดาราเข้าใจผิดคิดว่าเขารำคาญใจที่มาพบกับเธอ เธอจึงถอยร่นเข้าไปในบ้าน ไม่เอาสิครับ ยังไม่เข้าบ้าน เราต้องคุยกันก่อน จะคุยที่นี่หรือคุยในรถ พี่นนท์มาทำไมคะ มาถอนหายใจใส่หน้ามุกเฉยๆ หรือต้องการมาบอกให้รู้ว่าพี่รำคาญมุกมากแค่ไหน ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ ช้อนมองคนก้มหน้าลงมา หายใจเอาเวลาของความสุขที่เขามีกับจัสมิน จัสมินคิมใส่หน้าเธอ เธอเจ็บใจลึกๆเมื่อจินตนาการว่าเขาคงจะมีความสุขกับหล่อน ผู้หญิงมือที่สามคนนั้นมากแค่ไหน เขาคงสมเพชเธอสินะ เมื่อเห็นเธอทำได้เพียงร้องไห้ ไปคุยกันบนรถเถอะ มุกจะได้ใช้อารมณ์กับพี่ได้เต็มที่ เขาพยายามพูดอย่างอึดอัดใจ เพราะตรงนี้มันเป็นเป้าสายตาคนที่ผ่านไปผ่านมา มุกไม่อยากอยู่กับพี่สองต่อสอง มุกไม่อยากเสียเปรียบพี่นนท์อีกต่อไปแล้ว น้ำเสียงตัดรำคาญของเขามันทำให้มุกดาราโกรธยิ่งขึ้น เสียงของเธอสั่นเครือ น้ำตาที่เพิ่งจะหลุดไหลแล่นขึ้นมาคลอหน่วยตาแดงเรื่ออีกครั้ง มันทำให้เธอเครียดและปวดหัวเป็นอย่างมาก เขาคว้าข้อมือเล็กก่อนที่เธอจะผลักอกกว้างได้ เขาบีบข้อมือของเธออย่างเต็มแรง เมื่อเธอบอกว่าไม่อยากอยู่กับเขา ความโกรธในสิ่งที่ได้ยิน มันทำให้เขาลืมตัวว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน หน้าร้านของเธอยังมีคนเดินกันผ่านไปผ่านมา ทว่าคู่หนุ่มสาวกลับมองเห็นแค่ความโกรธของกันและกัน มุกจะอยากอยู่กับพี่หรือไม่มันไม่สำคัญ เพราะถึงยังไงมุกก็เป็นของพี่ มุกไม่มีสิทธิ์เลือกอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ตัวหรือไง ตั้งแต่วันที่มุกสวมแหวนวงนี้ มุกก็เป็นของพี่ทั้งตัวและหัวใจ ไม่ใช่หัวใจดวงนี้เป็นของมุก แหวนวงนี้ก็ไม่มีทางจะผูกมัดมุกไว้กับใครได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ร่างกาย หรือว่าอิสรภาพของมุก ความโกรธทำให้มุกดารามีแรงดึงมือออกจากอุ้งมือของอานนท์ ไม่ว่าเขาจะฉุดรั้งอย่างแน่นหนาแค่ไหน หนุ่มสาวตะโกนใส่หน้ากันโดยไม่สนใจคนที่เดินผ่านไปผ่านมา แสงไฟมันทำให้เขาเห็นหยดน้ำตาของเธอได้อย่างถนัดถนี เขาจึงชะงักมือที่จะคว้าตัวเธอ มุก เอาคืนไปเลยค่ะ มุกต้องการให้ตัวเอง ถูกบังคับเอาไว้ด้วยมัน มุกไม่อยากมีพันธะที่ใครๆคิดว่าต้องมีอีกแล้ว เขามัวแต่ตกตะลึงกับน้ำตาของเธอ จึงไม่สังเกตสักนิดว่าบัดนี้เธอได้ถอดแหวนออกจากนิ้วนางข้างซ้าย เธอวางแหวนที่มีค่าลงบนมือของเขา แล้วผละจากไปอย่างรวดเร็ว ไม่ทันให้เขาได้คว้าเธอไว้ อะไรกัน เขาสบถ เพราะยังคงตกตะลึงกับการกระทำของมุกดารา แต่ประตูร้านก็ถูกปิดลงด้วยฝีมือของเธอเองเสียแล้ว มันทำให้เรื่องของเขาและเธอต้องจบลงอย่างค้างคาเพียงเท่านั้น เขาได้แต่ก้มลงมองมือตัวเองที่มีแหวนหมั้นนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ไหวติง มันเคยมีค่าแต่พอเธอถอดออกมันกลับดูไร้ค่า แม้ว่าเพชรน้ำงามจะยังคงเปล่งประกายใต้แสงไฟ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้ชายที่แสนเพอร์เฟกต์อย่างเขา จะไม่มีค่าสำหรับมุกดารา เธอหมดสิ้นเยื่อขาดใย เธอหมดใจกระนั้นหรือ โกรธอะไรพี่นักหนานะ ถึงได้ถอดแหวนของพี่ทิ้งแบบนี้ เขาบ่นหลังจากถอดใจเช่นกัน เขาก้าวขึ้นรถคอตกนิ่งคิดอยู่นาน โกรธอะไรขนาดนั้นนะมุกดารา พี่หรืออุตส่าห์มาง้อ มาบอกว่ามุกสำคัญที่สุดในชีวิตพี่ แต่มุกก็ไม่คิดจะรับฟัง หรือพี่ไม่เคยมีค่ากับมุกแล้ว เขาถอนใจอย่างเหนื่อยอ่อน รู้ว่าถึงแม้จะกดออด จะโทรศัพท์ก็คงไม่ดีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงจำใจต้องกลับไปตั้งหลักที่บ้านของเขา เพราะตอนนี้เขาคงสู้หน้าใครไม่ติด โดยเฉพาะแม่เลี้ยงของมุกดารา เขาขับรถกลับบ้านด้วยสติที่เหลืออยู่เพียงครึ่งเดียว สภาพของเขาที่เดินคอตกเข้าบ้านนั้น มันทำให้อารักษ์มองด้วยความไม่สบายใจ เรื่องที่ลูกชายทะเลาะกับมุกดาราที่บริษัท ท่านก็รับรู้ แต่ไม่รู้ว่าลูกชายที่เคยมั่นใจในตัวเองสูงจะเดินคอตกกลับมาเช่นนี้ ตานนท์ ครับ ท่านเรียกอานนท์เอาไว้ เมื่อร่างสูงเตรียมจะเดินผ่านไปเพราะไม่สังเกตเห็นท่าน อานนท์ชะงักฝีเท้า เขาหันมามองบิดา ด้วยท่าทางไร้ชีวิตชีวา มันทำให้อารักษ์สงสารลูกชาย แต่ก็สงสารคนที่ร้องไห้กลับไปด้วยเช่นกัน พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องอะไรครับพ่อ อานนท์หัน หันไปเห็นประกายตาของบิดา จึงเดาได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เขาเพิ่งไปเจอกับมุกดารานั่นเอง ที่ทำให้อารักษ์ยังไม่ยอมเข้านอน ใช่ก็เรื่องของลูกกับหนูมุกนั่นแหละ อานนท์ถอนใจออกมา เขาจะถอนหมั้นกับผมครับพ่อ เขาคืนแหวนหมั้นมาให้ผมแล้ว เขาล้วงแหวนออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ก่อนจะถอนใจอย่างอ่อนอกอีกครั้ง ผมคืนให้พ่อครับ ทว่าอารักษ์กลับไม่ยอมรับแหวนวงนั้น เก็บเอาไว้เถอะ แล้วเอาไปสวมให้น้องใหม่ สวมดีๆ แล้วคุยกันให้เข้าใจ มุกเขาคงไม่อยากคุยกับผม ความหม่นหมองและน้ำเสียงของบุตรชายทำให้อารักษ์ถอนใจ เขาคิดไม่ผิดหรอกเรื่องที่ลูกชายรักมุกดารา ถ้าพ่อเป็นหนูมุก พ่อก็คงโกรธลูกเหมือนกัน หรอครับ ลูกรักหนูมุกหรือเปล่า เขาเงยหน้ามองบิดา ถ้าผมไม่คิดรักเขา ผมคงไม่ยอมมีอะไรกับเขาตั้งแต่แรกหรอก พ่อก็รู้ว่าผมน่ะรักเดียวใจเดียวเหมือนพ่อนั่นแหละ ได้ยินแบบนี้พ่อก็โล่งใจ พ่อก็ชอบเด็กคนนั้นมาก ทั้งอดทนสูง ทั้งจริงใจ ลูกแกล้งเขาสารพัดก็ยังอดทน เพราะฉะนั้นลูกต้องไปง้อเขาให้ได้ ไปเอาลูกสะใภ้ของทรัพย์ไพศาลคืนมาให้ได้โดยเร็ว เพราะมุกไม่ใช่แค่สะใภ้ ยังเป็นหัวใจของลูกอีกด้วยเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นไปพาคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้กลับคืนมาให้เร็วที่สุด จบแล้วนะคะ หนี้รักซาตานนะ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ยังมีเสียงฟ้าอยู่บ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ